บอสซ้อมมาแล้วค่ะ ตอนนี้มาในชุดสีน้ำเงินในตำนานนะคะ ถ้าจำไม่ผิดชุดนี้เป็นชุดคู่ชุดแรก ชุดคู่ชุดแรกที่เห็นใส่คู่กัน ตอนไลฟ์สด แม่นบอกพี่น้องว่า วันนี้ชุดสีน้ำเงินนะคะ ชุดเดิม ชุดแรกที่ใส่ ถ่ายคู่กัน ตอนไลฟ์สด ตอนนี้เราไลฟ์สดอ่าอยู่บ้านพักช่วงโควิดนะคะ ชุดนี้เลยแจ็คกี้จำได้ สวยเวอร์ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว อย่าเปิดไม่ได้ล่ะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วค่ะ ฟ้อนสวยมากค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ สวยเวอร์ สุดเก่ามาใส่ไหม
สวยสะดุดเนี่ย
ให้ใส่ได้คือเก่า
สวยสะดุดสุดสวย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย